ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ตั้งศาลให้กระทรวงกลาโหมฉายาบาทาบำบัดเมื่อกี้ก็ลง เขาเรียก สักยันต์มหาเศรษฐีให้น้องเรียบร้อยแล้ว จบแล้ว อันนี้คุณลูก อันนี้คุณแม่ คุณแม่ก็ไปทำให้ที่วัดแล้วนี่โล่งไปแล้วใช่ไหม ตรงไหนโล่งบ้างคอหัวขาไหล่โล่งหมดยัง
ทำเร็ว
ดีขึ้นไหมอ่ะวันนั้น
ไม่ได้ไปเลย
เอ้าคนไหนที่แม่บอกว่าทำ
ที่นี่คนนี้ทำที่นี่
ทำที่นี่
เอ้าก็มาแล้วนี่ที่นี่ไง
มาที่นี่
มาวันไหน
มาวันนี้
เมื่อวันนี้แต่แกไม่ได้บอกว่าแก
อัลไซเมอร์แล้ว
แต่แกไม่ได้บอกว่าขาแกเดินไม่ได้
มาเดี๋ยวฟัง มาหาผมที่นี่แล้ว
จ้า
ทำพิธีให้แล้วดีอ่ะดีจุดไหนบ้างชี้ดิ
แค่เนี่ยไม่เจ็บเลย
แขนไม่เจ็บแล้วตอนก่อนยกไม่ขึ้นเหรอ
มันพอยกถึงเมื่อไหร่ได้คัดเจ็บ
ไหล่ติด
ไม่ได้ติด
ติดมากี่ปีแล้ว
เพิ่งติดปีนี้
แล้วก็หายแล้วอ้าวยกโชว์ให้ดูหน่อยดิผมทำให้หายแล้วนะอ้าว แล้วเอ๊ะวันนั้นเขามาทำกับผมหรือทำป่าหมดอ่ะ
อาจารย์
กับอาจารย์แล้วกับ
พ่อ
ฮะ
พ่อคะ
ทำกับพ่อนู่นผิดคนแล้วไปทำกับป๋าหมุดเนี่ย
ให้อาจารย์โตแล้วอาจารย์
อาจารย์สมุทรทำให้
อาจารย์ต่อไปเถอะช่วยแกเถอะ
โตเลย เดี๋ยวช่วย
แล้วจะให้ทำตรงไหนอีก
มาไปน้องนี่ไปน้องนี่มันไล่ปีเลยเจ็บมันหนังไม่ได้
ฮะ
หนังย้องไม่ได้
แกนั่งยองยองไม่ได้แกนั่งไม่ได้อ่ะมัน
หนังยองย้องไม่ได้
นั่งยองๆไม่ได้
ไล่ปีนะ
แกปวดแกปวดท้อง
ปวดมันเคลื่อนอยู่ตรงนี้แหละ มือออก เอ้า ยองเลย
หนังยอง ตัวอยากรัก
กระดูกตรงแล้ว เป็นไง ยองได้แล้วเนี่ย
ฮัลโหล
กระดูกมันเคลื่อนไม่มีอะไร
ฮัลโหลครับ
หายแล้ว
แล้วก็ต้องเดินต้องยืนก่อนยืนแล้วก็ต้องแบบ
ไว้ได้เร็วเดี๋ยวกำลังอีเต้นแล้วนี่
มันเคลื่อนตรงนั้นไงมันยองไม่ได้พี่ตบกระดูกตรงแล้ว
เออติด ติดแกงอยู่คนหนึ่งเลยแป๊บเดียว
สองทางได้ไหม
สองข้าง
แป๊บเดียว
อันนี้ดียัง
ตีเหลว
ไปนั่งใหม่
เออเออ
ขาดข้าง
เออได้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  เออเดี๋ยวว่าเจ๊ต้องนำแจ้งอะไรกันนะ
อ้าวขออนุญาตทั้งหมดลงวิทยาทานหน่อยนะในโซเชียลเนาะ
ต้องนำแจ้งเออได้ได้ได้
เดี๋ยวทำพิธีต่อโอเคไหมโอเค
เออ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 
ใครมาล่ะคุณมาอีกเหรอ
เออโอเคโอเค
อ้าวดียัง เดิน
อ๋อเอาได้ได้ได้
นี่พอล็อกอันนี้พอล็อกยังอ่ะน้องมั้งไง
เป็นไงโล่งยัง
ไปเช็คให้
เดียวเดียว
ดีแล้วจบแล้วแค่นี้แหละ
เออครับครับครับ
พลังจิตไม่ต้องใช้เวลามาน
ใครอยู่ข้างล่าง
เสกอย่างเดียว
จิ๋วเจอยู่ข้างล่างไหม
happy นะ
จ้า
มีความสุขนะ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคเดี๋ยว ยัง